ขอความนอบน้อมจงมีแด่คุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอทำความเคารพพระอาจารย์มหาสมโพธิสุเมโธและพระเถรานุเถระเพื่อนธรรมมิตรทุกรูปขอความเจริญธรรมพร้อมทั้งความสงบร่มเย็นจงมีแก่โยม ขอเชิญโยมนั่งตามสบาย เล่าความเป็นมาของพุทธภาษิตนี้ว่าโพธิราชกุมารรับสั่งให้สร้างปราสาทมีรูปทรง ไม่เหมือนปราสาทอื่นๆบนพื้นแผ่นดิน ปานดังลอยอยู่ในอากาศเมื่อปราสาทเสร็จ พระราชกุมาร ดำริจะทำบุญเป็นการฉลองปราสาทตรัสสั่งให้นิมนต์พระพุทธเจ้า แล้วปูลาดแผ่นผ้าด้วยดำริว่า หากเราจะได้บุตรหรือธิดาละก็ ขอพระศาสดาทรงเหยียบแผ่นผ้านี้ พระศาสดา มาหยุดอยู่ไม่เหยียบพระราชกุมารถวายบังคม ทรงอ้อนวอนถึง 2-3 ครั้ง แต่พระศาสดาก็ยังไม่เสด็จเหยียบเข้าไป และทรงแลดูพระอานนท์ พระเถระทราบความจึงทูลให้พระราชกุมารเก็บ ผ้า ทั้งหลายเสีย พระราชกุมาร ขอพระองค์ทรงเก็บผ้าทั้งหลายเสียเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าจะไม่ทรงเหยียบผ้า จากนั้นพระราชกุมารตรัสถาม ว่าหม่อมฉันจะไม่ได้บุตร หรือธิดาเลยเทียวหรือ พระศาสดา ตรัสว่าเป็นอย่างนั้นราชกุมาร เพราะเหตุไรพระราชกุมารถามว่าเพราะเหตุไร พระศาสดาตรัสว่าพระองค์ กับพระชายา เป็นผู้ถึงความประมาทแล้วใน อัตภาพก่อนก่อน ราชกุมารถามในการไหน พระเจ้าค่ะพระศาสดาตรัส เรา ตรัสเล่าถึงอดีตการว่า พระราชกุมารและพระชายาเกิดเป็นมนุษย์ เดินทางไปกับเรือกลางมหาสมุทร เมื่อเรืออับปาง ได้ขึ้นเกาะ หาของกินไม่ได้ จึงอาศัยไข่นก ปิ้งและ ปิ้งกินและ จับลูกนกปิ้งกิน จับนกทั้งหลายปิ้งกิน ประมาท ในทำกุศล ประมาทไม่ได้ทำกุศลเลยตั้งแต่ปฐมวัย มัชฌิมวัยและปัจฉิมวัย หากพระองค์กับพระชายา ทำกุศลในวัยใดวัยหนึ่ง ในวัยใดวัยหนึ่งก็จะได้บุตรและธิดา หากพระองค์ และพระชายาคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ ไม่ประมาททำกุศล ก็จะได้ธิดาหรือไม่ก็ได้บุตร สุดท้ายนี้ขอให้คุณโยมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอสมบัตินาทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตลายโย สุขีติขายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ